ทุกจังหวะชีวิตแห่งความสุขอาจสะดุดได้ด้วยโรคร้ายแรง ในยามที่เจ็บป่วยรุนแรง การมีความคุ้มครองโรคร้ายแรงจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและความกังวลใจให้กับคุณ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าสัญญาเพิ่มเติมความคุ้มครองโรคร้ายแรงที่คุณเลือกนั้นคุ้มครองยาวนาน สามารถจ่ายผลประโยชน์ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง และความคุ้มครองรวมสูงสุดถึง 800% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย กับ AIA Multi Pay CI สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองโรคร้ายแรง คุ้มครองจัดเต็ม 6 กลุ่มโรคร้ายแรง ครอบคลุมรวม 62 โรค และหรือการรักษา รวมถึงกำหนดหมายเลขของโรคร้ายแรงแบบใหม่ให้ง่ายกว่าเดิม โดยใช้ตัวย่อ E และ S ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มโรคมะเร็งและเนื้องอก กลุ่มที่ 2 กลุ่มโรคหัวใจ การหายใจ และระบบการไหลเวียนโลหิต กลุ่มที่ 3 กลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง ระบบประสาท และกล้ามเนื้อ กลุ่มที่ 4 กลุ่มโรคอวัยวะและระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกาย กลุ่มที่ 5 กลุ่มภาวะติดเชื้อ การบาดเจ็บร้ายแรง และภาวะทุพพลภาพ และกลุ่มที่ 6 กลุ่มโรคร้ายแรงสำหรับผู้เยาว์ สัญญาเพิ่มเติม AIA Multi Pay CI จ่ายผลประโยชน์ครอบคลุมทุกระดับการเจ็บป่วย ให้ผลประโยชน์ความคุ้มครองโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางถึง 40% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยต่างกลุ่มโรคสูงสุด 5 ครั้ง รวม 200% และรับผลประโยชน์ความคุ้มครองโรคร้ายแรงระดับรุนแรงถึง 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยต่างกลุ่มโรคสูงสุด 6 ครั้ง รวม 600% ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ 99 ปี และพร้อมดูแลคุณต่อเนื่องด้วยผลประโยชน์พิเศษการกลับมาเป็นซ้ำ Relapse CI เป็นซ้ำคูณ 2 เมื่อคุณได้รับการวินิจฉัยและหรือยืนยันจากแพทย์ว่าเป็น 3 โรคร้ายแรงระดับรุนแรงที่เข้าเงื่อนไขที่บริษัทเคยจ่ายผลประโยชน์ไปแล้ว และพิเศษสุดยกเว้นเบี้ยสัญญาเพิ่มเติม AIA Multi Pay CI เมื่อได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรงตามคำนิยามที่กำหนดในสัญญาเพิ่มเติม พร้อมมอบผลประโยชน์กรณีเสียชีวิต โดยคำนวณจากจำนวนเงินเอาประกันภัย 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หักด้วยผลประโยชน์ความคุ้มครองโรคร้ายแรงทั้งหมดที่บริษัทได้จ่ายไปแล้ว AIA Multi Pay CI คือสัญญาเพิ่มเติมที่พร้อมอยู่เคียงข้างคุณด้วยความคุ้มครองแบบจัดเต็ม คุณจึงสบายใจได้ว่าทุกจังหวะชีวิตแห่งความสุขจะไม่สะดุดด้วยโรคร้ายแรง กับ AIA Multi Pay CI สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองโรคร้ายแรงจาก AIA